เย็บไปแล้วตบลำตัวซ้ายนั่นแหละตัวไปเย็บลำตัวซ้ายไปเอ้ย ไม่เข้า ไปครับเอ็กเพน วันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
เจอใคร
เจอพี่วิรัตครับ
พี่วิรัตขาประจำเรานะครับ โอเควันนี้นะเราจัดหนักๆเอาเหมือนที่ซ้อม เต็มที่เหมือนอ้วนเหมือนหนาขึ้นไหมเนี่ย
ครับกินเยอะ
หนาขึ้นได้ซ้อมไหม
ไม่ได้ซ้อมเลย
เรียบร้อยเอาอย่างนี้แล้วกันโอเค เอาครับเต็มที่นะคู่นี้เดี๋ยว ขาประจำ ยังไงวันนี้
ไม่ซ้อมเลย
ไม่อีกแล้วไม่ซ้อมอีกแล้วเราเนี่ย
ซ้อมอีกแล้ว
นี่ก็ไม่ซ้อม
นี่ก็ไม่ซ้อม
ใครไม่ซ้อมครับเข้า
โอเค คู่ต่อไป การชกมวยสากล ขอเสียงปรบมือต้อนรับวิรัช คลองเตยและ XPEN พร้อมทีม Mr. Fight
แต่เรื่องนี้ได้เห็นเลือด เขาไม่ก็เลือดเขาก็เลือดเราไอ้
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ True Fight for Life EP 5
หลายคนอยู่
ที่โดยวชิระยิมมาพบกับนักสู้ด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ XPEN ครับ XPEN มาจากทีม Mr. Fight ครับ XPEN Mr. Fight ขอเสียง Mr. Fight หน่อยครับ ขวามือชื่ออะไรครับ วิรัตมาจากไหน วิรัตคลองเตยขอเสียงคลองเตยหน่อยเร็ว
มาแล้วมาเลย
นี่ไงในกติกา
นี่ไง แล้วก่อนนี่สลับกันคู่สลับกัน
กติกากันดีอยู่แล้วมิตรภาพ นะใครชนะไปเจอกัน
ถ่ายมุมไหนแล้วเดี๋ยวไม่ทันละ ไม่ทันละ มีแค่เอาสองยกมั้ง มีแค่เอาสองยกมั้ง
ชกไปหมดแล้ว
เฮ้ยสวยสวย
ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่เป็นเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดต้องรีบ บอกไปนั่นแหละ หยุด เป็นต้องรีบ ชก เล่นมันหน้าเยอะยับไป
ตบลำตัวดิเพน อย่าไปแล้วตบลำตัวซ้าย นั่นแหละสวย ทำมาเยอะทำมาเยอะตุนเนี้ยทำมาเยอะ เฮ้ยโหดว่ะมาวันนี้
หมดแรงหมดแรง
ไล่คืนหน่อยไล่คืนหน่อย ยับนำไปพี่เพนยับนำไปยับไปยับไป ยับตบลำตัวซ้ายไป ไปยับลำตัวซ้ายไปเอ้ย ไล่หน่อยไล่หน่อย สวย ลำตัวซ้ายลำตัวซ้าย ไปงัดข้อ เออ เฮ้ยไปดีนะเนี่ยรอบนี้ แต่หมดหรือแต่หมดแต่หมดหรือเปล่าจะหมดนะ
เล่นกล้ามเยอะเลย หมดเร็ว อะไรนั่นแหละ
สวยกันทั้งแข่งไว้ ทำดีอะพี่ทำดีแล้วทำดีแล้ว
เอาเป็นชุดเอาเป็นชุด
สูตรเดิมสูตรเดิมสูตรเดิม เฮ้ย เฮ้ยแต่โคตรหนักเลยพี่เพนเนี่ย เฮ้ย อันนี้สุดท้าย อย่าหมดอย่าหมด อย่าหมด
เดินด้วยคืนด้วย
ไม่เข้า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  ยับนำไปยับนำไป
ไม่มีไรไม่มีไรหนักไปเยอะหนักไปเยอะ
เอ้ย
ยัดน้ำยัดน้ำ
ตบแล้วตบแล้ว โอ้ย
ยัดน้ำไปยัดน้ำไป
เดเวเดเวเอา บวกไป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  โอ้ย ลูกดึงถึงอ้วมหน่อยมั้ย เย้เยี่ยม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  ลูกติดใครครับลูกติดใครครับ ลูกติดผมนะ
พี่ผม
เป็นไงโอ้ยหนักทั้งคู่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โคตรหนักโอ้โห
เกิน
<laughs>